เฮ็ดหลายล่ะเฮ็ดโดนเลย ใจอีกเลย
แนวกินแลงครับ บ่แม่นเขียงเด้ กระเพาะ กระเพาะรัก <laughs> โอ้ยกระเพาะหมู โอ้ยมาไกลมีบ่จักคารมคมคายเนาะ พ่อครัวก็ได้ แนวกินแลงเฮาเด้นี่ บ่แม่นสันผ้าเด้ <laughs>
โอ้ยเฮงอยากอยู่หลายมาจ้า
วันนี้มานอนเฝ้าของครับ หรือว่ารถของเฮานั่นเองนะครับ เพิ่นบางคนสิว่าของหยังน้อว่าสิว่า รถเฮามาแล้วสี่คันนะครับผม มื้ออื่นจัดงาน อยู่โรงเรียนท่าหลวงครับ เจอกันได้
นี่ก็ประโดดใหญ่อยู่ ประโดดใหญ่มันก็มีใคร
สวัสดีครับ เบิ่งบรรยากาศยามแลงเนาะ อันนี้คือสนามฟุตบอลนะครับผม มีเด็กๆมาซ้อมบอลด้วยนะครับผมมื้ออื่นเจอกันด้วยครับผม อันนี้คือสถานที่ของเราจะจัด จัดงานวันพรุ่งนี้ครับ เลี้ยงขอบคุณลูกค้า ซ่อมรถพร้อมครับ ขายอะไร ราคาส่วนลดพิเศษ ตอนนี้กำลังสิย่างไปหา ขอไก่ ขอไก่ ขอข้าว <laughs> งานแถวไกลๆนี่แหละครับผม จักหน่อยไปเบิ่งกันเลยครับ
สอบหยังสหัน
เออเออ
กินหมูบ่ได้กินหยังซั่นพ่อใหญ่
โอ้ยจะไปท่าเราโอ้ยจะเรา
บ่กินบ่ได้จักแนวแล้ว
ยืนหลาย
ต้มไก่
มันต้มไก่ก็แห้งไก่อะ
จับใหม่ดิ สิต้มให้กิน
ว้าย
มันคือขาดกระสอบ เอาตัวใหม่ที่เราลูก
เอาต้มบ่ขาดไปหยังล่ะ
ว่าเขาจะเอาขาได้ครับ
เอาผู้ดีเอาไปเอาไปอ้อยนำสอบไปอ้อยไฟนำ
ไม่นะ
อย่าง
โอ้ยไฟก็เอาใหม่มาให้ในเป็นหยังน้ำบ่มีบ่
แม่ที่กระตก มึงขี่กระตก
เอออยู่ไสเอามาให้
นี่
หลักฐานเพิ่นน่ะติบาด โมนี่
บ่ได้รับแล้วเฮ้ยมาขอบ่สองคน
ผมมาขอพอ
ขอหาดู
<laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นหลักฐานก่อน นี่เด้อผู้ใดถ้าหาโจรบ่เห็นกับมื้อนี้ตามคลิปนี่แหละ
นี่จะทานได้ครับเสีย
อีหยังห่อหน่อย
มันป้อนแล้ว
จักหน่อยมาเอาไก่ไก่ขึ้นค้อนก่อน
ไก่ลงมือหน้าโลดหากันโลด
ถามมาดู
ไป ได้เรียบร้อยแล้ว ทาน หมกม่วง ของฝากจากพี่น้อง ไกลๆจุดงานจัดเอ่อไกลๆจุดจัดงานนะครับ ที่นี่โรงเรียนบ้านท่าหลวง มื้ออื่นเจอกันเด้อพี่น้องเด้อ ไป ดังไฟเฮา ฮะนี่แหละคนดังเฮาให้เบิ่งหน้าจะนอนเด้อคนดังเด้อ คนดังไฟครับ บรรยากาศเตาเฮาก็ค่อนข้างดีนะครับผมมีแม่น้ำลำคลอง หลอดไหลผ่านนะครับ บรรยากาศ เตาของเฮานะครับผม อันนี้คนดังเด้นี่ เบิ่งเด้อผู้ใดบ่ทันเห็น บรรยากาศค่อนข้างดีซะเหลือเกินนะครับข้างเตาก็จะเป็นป่านะครับ ป่าระเมาะ มีหญ้าเกิดเป็นสีเขียวครับ มีแม่น้ำลำคลองไหลผ่านใต้เตาครับผม น้ำมาเจาะครับช่วงแรงน้ำไม่ค่อยไหล ตัวนี้เขาจะผสมเพิ่ง กระเพาะนะครับผม กระเพาะกระเพาะ
ดังบ่ติดบ่ได้เมียบ่ครับ
เอา วิเคราะห์สักครู่คากระที่ดำดำปื้อๆอยู่
ร่างหาย
เดี๋ยวล้างให้บ่
เนี่ย
บรรยากาศนี่มาแรงหัวค่ำตกก่อนตะวันตะเวนตกดินกับประมาณนี้นะครับผม หาหาหาในอยู่ในกินแล้วบ้านนี้ มันนี้นอนเฝ้ารถ สี่ท่านสี่คน โอ้ยติดบ่เนาะ
บ่อยู่เด้อ
ลูกเสือกับเขาเจ้าเทียมีแต่ลอย
เกียกิจกรรม
อืม อาศัยแก่กิจกรรมเอา ตอนนี้ก็ลูกกับแวกวินะครับผมแต่ว่าอีกประมาณก็คือสิหมดลง กีกีไต้ของแท้เนาะ ไม่ไต้ของแท้ดิ มาเป็นมาเป็นเอาน้ำมันดำใส่ดิ ทานก็ได้ฟรี เออ นี่ครับผม พ่อครัวหัวป่า
โอ้
<laughs> เอามาร์กมาร์กมาร์กกระเพาะ ใส่หน่อยเทโรดีฮะ อย่างนั้นเอามือทุบหันก็หมุนโดด โอ้ดีทุบกำปั้นเนียนๆทุบเลยเนี่ย อ่า เหี่ยออกข้างนอกเบิด
ครับผม
โอ้
เฮ็ดตามมีตามเกิดครับ
ได้สักที อันนี้กระเพาะหมูนะครับผม สามกิโลรวมหม้อ
เขาบ่บอก
มันโลละร้อยเก้าบาทวะก็แพงหรือวะ
แซ่บกว่านี้ก็บ่มีแล้วครับเพราะว่ามีอย่างเดียว
ตาคิวเลย
อาหารแรงของเรา ขอไก่ไฟก็ว่าได้ สดิโตน
บอกเรื่องเขาไกลไว้เขาเลยแล้วมากิน
เขาได้อยู่เขาได้อยู่เขากำลังใส่ เป็นแต่หนัวอยู่บน
ใส่สุดเลย
โอ้ลืมใส่สุดโหลดไปสัน นี่ของขาดบ่ได้ก็คือ ชูรสครับผม เสียบหลายอยู่ในเลียเล็กอย่างมาเด้เนี่ยเพิ่นมัก เลียศอกเลียนิ้ว
อย่างนี้ใส่หลายๆโอ้
โอ้ยพอแล้วใส่รสดีญี่ปุ่นตัวนี้ใส่มันจางตัวนี้
อืมใส่ใส่
เออนั่น
บาสุรสหนาที่มันบ่มีรสชาติเลยแต่ว่ามันไปเปิดต่อมลิ้น ให้กินอาหารไปเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
บ่
โอเค
ดูเห็น
เกลืออะไร
สี่สิบสี่กี่ฮะ
เกลืออะไรถึงแล้ว
โอ้ใส่หรอบ่ตัวว่าอยู่ มันคือเป็นกินเกลือเข้มเข้ม
อุ้ย
ใช้ทานใช้ขสีดังไป
รายการ
พอดังแล้ว ดังแล้วควร
รายการเลยครับพี่น้อง
ในการหรอบ่
ครับผม
นี่เขาโน้ตเป็นตัวอย่างดีเนี่ย
ใช่ โอ้โหแล้วแล้วเราก็ ย่างเรียบร้อยแล้ว เตาพัดลมแห้งหลายไป โอ้ยมาหอมห่วยว่ามันยัง มักที่ไหนคือได้มีความชุ่มฉ่ำมีความเมียกคักกระดกกระเดียที่คือมักเป็น เป็นแต่เสียบคักเถอะ
ต้องมีอยากนะครับ
เออมีความเมียกความชุ่มฉ่ำเด้
ว่าเสีย
น้ำจิ้มเขาก็เฮ็ดละตัว น้ำจิ้มซีฟู้ด อ้าวเอาลองเบิ่ง มันสุกตอนนึงอะเด้นี่นี่ ระวังระวังฝ่ามือเจะฟ้าของเนี่ยนะ โอ้ยมาซอยทีแต่ปันอันนั้นเถอะ ปันตะแกรงลงสีเถอะ นี่ซอยของไว้เพิ่นเคยซอยอยู่เพิ่น
บัวครับ
บ่เคยบ่
เมียน
เฮ็ดอันนั้นเลี้ยว นี่แต่เสีย แต่แต่ซอยก็ยังเสียบเลยเว้ยเบิ่งท่าอาชิมมึงจักตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยเห็นไหม ดูความเรียบร้อยนะครับ เบิ่งองศาการหั่นเด้อนี่เด้อ ถือว่าเสียบนะครับนี่ แต่การหั่นไปนี่ก็เสียบเลยเพราะมันสม่ำเสมอกันเลยเด้อนี่ ลำตัวนี่คือเป็นเกลียวพันเลยเด้อนี่ บอกแต่คำเดียวครับแซ่บ